สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถ truck นะคะ รถตัดหญ้านะคะ มาตัดพุ่มไม้ที่เป็นรั้วบ้านแม่ส้มโอนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาถึงปั๊บก็เริ่มทำงานเลยนะคะ รถตัดกิ่งไม้ รถตัดกิ่งไม้ที่ประเทศอังกฤษนะคะทุกคน นี่ก็เป็นพื้นที่ของแม่ส้มโอเองนะคะ ประมาณสองไร่นะคะ ที่ตรงนั้นก็จะเป็นเขาเช่าที่เลี้ยงแกะนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะไม่เข้าไปใกล้ๆนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ตัดกิ่งไม้ที่มันยื่นมันเกินออกมานะคะทุกคน เหมือนกับ long arm long long hand เลยนะคะ โคตร smart เลยอ่ะ สูงขนาดไหนก็ตัดถึงนะคะ เราก็ยืนอยู่ไกลเหมือนกันนะคะ ท้องฟ้าวันนี้มืดครึ้ม เดี๋ยวฝนก็จะตกนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ นะคะ ของฝนวันนี้ นี่ก็เริ่มโปรยๆมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปเก็บผ้ามาแล้วนะคะ เนื้อแดดเดียวที่ตากไว้ก็เก็บไปแล้ว คือไม่มีแดดแล้วนะคะ อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเต็มๆเลยฝน เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไปแกะพากันสงสัยนะคะว่าเขาทำอะไรกันนะมนุษย์มนา <laughs> ยืนดูกันจ้องดูรถตัดกิ่งไม้ รถทรัคหรือว่ารถ Tractor นะคะ cutting strong มากเลยนะคะ look strong แล้วก็ look very very smart เทคโนโลยีนะคะ ทุกวันนี้นะคะ เครื่องจักรอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้ทันสมัยไปหมดนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรง เอ่อเขาบางทีนะคะเขาก็ใช้เครื่องจักรนะคะ ตัดไอ้ช่วงเฮดตรงนี้นะคะ ตัดเห็นไหมคะว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ พวกเอ่อแถวแถว ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็เป็นคันนาใช่ไหมคะแต่ที่นี่เขาจะใช้เอ่อเป็นรั้วต้นไม้ปลูกเป็นรั้วนะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบที่ของใครของมันอะไรประมาณนี้นะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ พอตัดแล้วเมื่อกี้กิ่งจะยื่นออกมาแบบดูไม่ สง่านะคะ ตอนนี้คือโล่งเลยนะคะ เอาละค่ะ แม่ส้มโอก็มาให้ชมเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ จากเพจแม่ส้มโอเองค่ะ บ๊ายบาย